วันนี้ได้หัวปลีมาจากที่ทำงาน ต้องนำมาทำเมนูนี้เลย ขั้นตอนแรกผ่าหัวปลีและเอาไส้ในออก และหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆได้เลย เคล็ดลับที่ไม่ให้หัวปลีดำ นำไปแช่น้ำมะนาวไว้ 20 นาที ต่อมาตำเครื่องแกงกันครับ ผมจะใช้ข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมหัวแดงกระเทียม พริกแห้งและพริกจินดาครับ หัวปลีที่แช่ไว้ ล้างทำความสะอาดสักสองน้ำนะครับ จากนั้นก็นำเครื่องแกงใส่ลงไปได้เลย ตามด้วยไก่สับ ผมใช้ไก่สับอยู่ประมาณครึ่งกิโล ปรุงรสด้วยน้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาร้า 3 ช้อนโต๊ะ รสดี 1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย 2 ช้อนโต๊ะ และผงนัวอีก 1 ช้อนชาครับ และตามด้วยหัวกะทิเล็กน้อยครับ จากนั้นก็ให้ใส่ไข่ไก่ลงไป ผมจะใช้ไข่ไก่ทั้งหมด 3 ฟองนะครับ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีได้เลย เมื่อคนส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็ใส่ความหอมด้วยใบแมงลักจุกๆลงไปได้เลย 1 กำมือ คนให้เข้ากันดีเลยนะครับ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ต่อมาเราจะมาห่อกันด้วยใบตองนะครับ ครั้งนี้ห่อใบตองไม่สวยต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะเป็นการทำเมนูห่อหมกครั้งแรกของผม แต่รสชาติที่ออกมาบอกได้เลยครับว่าอร่อยมาก การห่อใบตองครั้งแรกของผมก็จะประมาณนี้ครับผม หลังจากนั้นก็นำไปนึ่งเป็นเวลา 20-30 นาทีได้เลย สำหรับผมจะห่อไปนึ่งไปนะครับ เพราะว่าการห่อหนึ่งอันของผมใช้เวลานานมาก สำหรับห่อนี้ก็จะเป็นห่อที่ 5 แล้วครับ เริ่มมีความชำนาญเล็กน้อย และห่อนี้ก็น่าจะเป็นห่อที่สวยที่สุดนะครับผม เมื่อครบ 30 นาทีแล้วก็สามารถตักออกมาไว้ได้เลย และใส่อันใหม่ลงไปทดแทน ถึงหน้าตาจะไม่สวยแต่บอกเลยว่ารสชาติอร่อยมาก และมีกลิ่นหอมสุดๆ สำหรับห่อนี้ผมก็จะตักชิมนะครับ ชิมไปชิมมาก็หมดจานพอดี และที่เหลือก็จะห่อไปทำงาน และนำไปแจกพี่ๆที่ทำงานด้วยครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ